สวัสดีค่ะ เหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้นะคะเหล่งจะพามาชมที่ดินราคาถูกเจ้าของร้อนเงินมากๆเลยนะคะ พิกัดอยู่ตำบลหินดาดอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะคะ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ สิบ ไร่ สอง งาน แปดสิบเอ็ด ตารางวา เดิมเจ้าของเคยตั้งราคาไว้ที่ไร่ละ สี่แสน บาทนะคะ ตอนนี้เจ้าของลดราคาแบบพิเศษเลยเหลือไร่ละ สองแสนแปดหมื่น บาท ราคานี้เจ้าของออกค่าใช้จ่ายในการโอนไว้ให้แล้วนะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะคะ ความพิเศษของที่ดินแปลงนี้นะคะ จะอยู่ใกล้กับถนนห้วยบงนะคะ ถนนเส้นนี้นะคะ จะมีปั๊มปตท.สร้างใหม่ด้วยเนาะ แล้วก็มีเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ที่ดินปัจจุบันนะคะทำไร่อ้อยอยู่ แล้วก็ในตัวแปลงที่ดินนะคะ ยังมีบ่อน้ำประมาณ สาม งาน หนึ่ง บ่อเนาะ ก็มีน้ำไว้ใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมที่ดินนะคะ ตามเหล่งมาค่ะ ตอนนี้นะคะเหล่งอยู่ที่หน้าแปลงที่ดินนะคะ นี่ตัวที่ดินของเรานะคะ ลูกค้าจะเห็นถนนห้วยบงนะคะ ถนนเส้นนี้นะคะกำลังสร้างปตท.นะคะ ปตท.เปิดใหม่เลย ที่ปตท.มีเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ถนนชื่อถนนทางหลวง สองสองห้าหก นะคะ นี่ แล้วก็ตัวระยะทางจากถนนห้วยบงเข้ามาค่ะ วัดระยะประมาณแค่ สองร้อย เมตรเอง เรายืนอยู่ตรงนี้เราก็เห็นรถวิ่งผ่านนะคะ ไฟฟ้านะคะ นี่สามารถขอต่อเข้ามาได้เลย แล้วตรงนี้มีสายอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์มาด้วยนะคะ ตรงนี้เหมาะสำหรับที่ท่านไหนนะ ที่ต้องการซื้อที่ดินผืนใหญ่เก็บไว้ส่งต่อให้ลูกหลาน เพราะตรงนี้นะคะ เจ้าของเขาปรับลดราคามาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เดิมตั้งไว้ไร่ละ สี่แสนนะคะ ตอนนี้เหลือไร่ละ สองแสนแปด นะคะ หากชอบจริงๆนะคะ มาคุยราคากันได้เลยนะคะ สิบ ไร่ สอง งาน แปดสิบเอ็ด ตารางวานะคะ โฉนดคุดแดงนะคะ ตรงนี้โฉนดคุดแดง ปัจจุบันเขาก็ทำอ้อยนะคะ อ้อยปีปีหนึ่งก็ได้แสนกว่าบาทเหมือนกันนะคะ หรือถ้าใครซื้อไว้ไม่ได้ทำอะไรจะปล่อยให้เขาเช่าที่ดินก็ได้นะคะ แต่ที่ดินตรงเนี้ยมันค่อนข้างดี เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับกังหันลมเนาะ รูปแปลงก็ค่อนข้างสวยนะคะ เหล่งจะพาดูรูปแปลงเนาะ นี่เริ่มจากเสาไม้ตรงนี้นะคะ หน้าแปลงนะคะ ยาวไปจนถึงหน้ารถสีขาวด้านหน้าเนี่ยค่ะ หน้ากว้าง หนึ่งร้อยสิบห้า เมตรนะคะ ความยาวหรือความลึกนะคะ อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เมตรเนาะ ตรงนี้ความสูงจากระดับน้ำทะเลคือ สามร้อยสิบ เมตรนะคะ แล้วก็ถนนหน้าแปลงนะคะ ถนนค่อนข้างกว้างนะคะ นี่ถนนกว้างประมาณ แปด เมตรได้นะคะ รถสามารถสวนกันได้สบายเลยเนาะ ตรงนี้นะคะหันหน้าทิศตะวันออกนะคะ ใครอยากได้พื้นที่สูงๆเดินทางจากกรุงเทพไม่ไกลนะคะ อันนี้ถ้าลูกค้ามาจากตัวสนามบินสุวรรณภูมินะคะ ก็ประมาณ สามชั่วโมงนิดๆนะคะ นี่พาดูพื้นที่นะคะ จากสุวรรณภูมิก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลนะคะ สนามบินสุวรรณภูมิ ตรงข้างในนี้นะคะ ก็มีเป็นหมู่บ้านเป็นชุมชนอยู่นะคะ ส่วนด้านนอกเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่นายทุนกว้านซื้อแล้วก็เก็บเอาไว้นะคะ อันนี้เจ้าของที่ดินเนี่ยที่เขาขายด่วนเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ พอดีต้องเอาเงินไปใช้ในธุรกิจ เขาก็เลยส่งต่อตามราคาทุนเลยนะคะ ถ้าลูกค้ามาเช็ค พื้นที่นะคะ ใกล้ๆบริเวณใกล้ๆกันแล้วทำเลแบบนี้นะคะ ราคาแบบนี้ไม่มีแน่นอนเนาะ ตรงนี้นะคะ ถ้าลูกค้านะคะจะวัดระยะนะคะ ก็ จากปตท.ใหม่นะคะ ที่เหล่งบอกเนี่ยประมาณ สาม กิโล จุดชมวิวกังหันลมก็ประมาณ สาม กิโลนะคะ สี่แยกห้วยบงที่เป็นตลาดนะคะ ที่มีตลาดชุมชนนะคะ ก็ประมาณ สี่ กิโล โรงเรียนมัธยม มัธยมหลวงพ่อคูณนะคะ ประมาณ สี่จุดห้า กิโล อบต.ห้า กิโลนะคะ สนามบินสุวรรณภูมินะคะ ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลนะ แล้วก็ในแปลงที่ดินอย่างที่เหล่งบอกอะในแปลงที่ดินนะคะ เดี๋ยวดูจากภาพมุมสูงเนาะ มีบ่อน้ำประมาณ สามงานหนึ่งบ่อนะคะ แล้วตรงนี้นะคะ เป็นพื้นที่สูงเนาะ เป็นพื้นที่สูงสูงประมาณ สามร้อยสิบ เมตร สูงจากระดับน้ำทะเล สามร้อยสิบ เมตรนะคะ ใครอยากหาพื้นที่ปลอดภัยนะคะ พื้นที่ปลอดภัยนะคะ กลัวคำทำนายเนาะ น้ำจะท่วมนะคะ ก็แปลงนี้ก็เหมาะเลยนะคะ เนื่องด้วยราคา แล้วเราก็แปลงนี้นะคะ ต้องแจ้งนะคะว่าเราขายยกแปลงนะ ไม่แบ่งนะคะ ไม่แบ่งขายเนาะ ขายยกแปลงเลย เพราะว่าต้องการเอาเงินไปใช้ในธุรกิจนะคะ อาหารการกินก็สะดวกนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้เซเว่น สาม กิโลเอง พื้นที่นะคะ ก็เป็นพื้นที่ไร่นะคะ ไม่ต้องถมนะคะ เราไม่ต้องมีต้นทุนในการถมและเป็นพื้นที่ไร่นะ ไม่ใช่พื้นที่นาเนาะ ถ้าพื้นที่นาลูกค้าต้องมาปรับถม แต่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ไร่นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็มีน้ำใช้ในการเกษตรด้วยนะคะ เนี่ยเหมาะเลย สภาพก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หากลูกค้านะคะสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ สามารถโทรหาเหล่งได้นะคะ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ หก หก ห้า สี่ หนึ่ง หรือจะแอดไลน์มาที่ แอท แอล อี เอ็น จี เจ็ด แปด เก้า ได้นะคะ หากฟังไม่ทันนะคะ ลูกค้าสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ